ไปไปเข้าไปบ่ได้เด้อพวกนั้น
นี่นั่งมา
ทางทางแมวเป่าอยู่เด้อน่ะ
นี่เกี่ยวเงี้ยงมา
แก้วกาแฟ
เกี่ยวเงี้ยง
แก้วกาแฟจ้าเดี๋ยวอีพ่อมายังให้อีพ่อมาซื้อกาแฟให้หนูกินซื้อกาแฟบอกพ่อจ้ามาซื้อกาแฟหมองนี้เด้อจ้าหอมเห็นไว้แล้ว
อยู่ไก่ เด็กก้อนหนา
มันสิกินอย่ามีไปเอาอิอันนุ่มให้น้องนะมิว
นี่
นุ่ม ไปเอากับตาไปใส่
นี่นั่งมา
ขนมหนูกินบ่ได้ดอกนะมันเผ็ดจ้า
นี่นั่ง
ขนมขนมปลาหวาน
นี่นั่งมา
ขนมสาหร่ายหนูกินบ่สาหร่ายเอาค่ะเนาะเอาห่อนึงไป ไปเอาไป ห่อเดียวกับพ่อกันลูก หนูกินได้หนูจังจังมาเอาใหม่เนาะจ้าเนาะ ไป หายายแน่เอาใส่ใส่ ใส่กับตาน้องเอมี่ไป
เบบี้ชักจุด
เดี๋ยวอย่าวางน้อง
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว วัดแก้วเย่
มันผ้าในเบิร์ดผ้าในเบิร์ดเอาอย่ามาบังแม่หรอก
ยาไปเลย